อยู่แล้ว ในปี 2022 ดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากเลยเทรนด์ในปี 2022 นะแบบ so many new things โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่สนใจด้าน data security กับหรือ privacy เนี่ย ผมรู้สึกว่าเทคโนโลยีที่กำลังจะมา โดยเฉพาะตัวหลังๆ เรื่องแบบ zero knowledge proof หรือว่า decentralized identifier นี่ผมรู้สึกว่า oh my god it's so interesting นะเดี๋ยววันนี้จะโชว์คลิปสั้นๆ ที่เกี่ยวกับ zero knowledge proof ด้วยนะครับ แล้วก็ ผมอาจจะพากทีหลังคลิปนะเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วไม่แน่ใจว่า ภาษาอังกฤษ ง่ายขนาดไหนนะครับสำหรับหลายคน ก็เดี๋ยวผมจะพากทับอีกทีหนึ่งหลังจากวิดีโอจบแล้วด้วยนะจะได้เข้าใจตัว zero knowledge proof ที่ผมคิดว่า this like เป็นสิ่งที่เทรนด์ที่กำลัง ไม่อยากเรียกว่ามาแรงเพราะจริงๆคนพูดเรื่องนี้มาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าแม้แต่ตัว Vitalik Buterin เองเขายังบอกว่า Zero Knowledge Proof นี่แหละ จะเป็น game changer ให้กับโลก cryptocurrency แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเรามาดู เว็บ 3 ก่อนดีกว่านะ เว็บ 3 เว็บ 3 คืออะไรนะ เรามาเริ่มที่เว็บ 1 กันก่อนนะครับเว็บ 1 นี่คือ ผมไม่รู้คนฟังอายุเท่าไหร่นะ แต่ว่าผม 36 แล้ว ถ้าคุณอายุประมาณผมเนี้ยอาจจะจำยุคสมัยก่อนได้ว่า ยุคสมัยก่อนนี้ก็คือ เหมือนแบบกระปุก .com อย่างเงี้ยถ้าใครรู้จัก <laughs> เก่ามาก หรือว่าถ้าเป็นของทางฝรั่งก็จะเป็นพวกแบบYahoo นะครับNetscape AOL MSN นะฮะเว็บไซต์ข่าวต่างๆทั้งหลายแหละแบบไทยรัฐเดลินิวมติชนอย่างเงี้ย อันนั้นนะครับคือเว็บหนึ่งนะครับ เว็บหนึ่งเนี่ยคือ information economy นะก็คือเราเข้าไปในเว็บแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อทำอย่างเดียวเลยก็คือ เสพข่าวสาร เราเข้าไปเป็น passive audience นะครับเป็นเสพข่าวสาร เว็บ2คืออะไร เว็บ2นี้ต่างกันแล้วครับนะเว็บ2นี่ก็คือที่เรารู้จักกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือเว็บ 2.0 นะเว็บ2นี้เข้าไปทำอะไร เว็บ2เข้าไปเพื่อ contribute ข่าวสารนะก็เหมือน Facebook อย่างเงี้ยก็จะมีคนเข้าไปพูดนู่นพูดนี่นะครับ เขียนบทความดีๆให้เราอ่านพอดแคสต์ต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะในเว็บหนึ่งอย่างเงี้ยมันแบบมติชนอย่างเงี้ย มติชนนี้เขามีนักเขียนของเขานะไม่เกี่ยวกับเราเลย คือเราทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวจะขอสักครู่นะครับขอปรับ audio หน่อย มติชนเดลินิวส์เขามีนักเขียนของเขาใช่ไหมครับคือเราต่อให้เราจะเป็นนักเขียนที่เก่งขนาดไหนเนี่ยเราไม่สามารถแบบ contribute article ให้กับเขาได้โดยที่แบบไม่ต้องเป็นลูกจ้างชั่วคราวของเขาเว็บ2ต่างกันว่าเว็บ2เนี่ยมันเป็นแค่แพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาเหมือน Instagram อย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีช่างภาพของเขาเองถูกไหมครับเขามีฟิลเตอร์เขามีนู่นนี่ให้แล้วก็ user เป็นคน contribute ข้อมูลข่าวสารเนื้อหาให้กับเว็บ2นะแต่ทีนี้ก็เกิดปัญหาขึ้นมาเลยครับว่าพอเป็นอย่างนี้เนี่ยมีปัญหาที่1ก็คือแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยจะโตขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็น network effect ใช่ไหมเหมือนตอนนี้ต่อให้คุณมีความสามารถที่จะก๊อปฟีเจอร์ทุกอย่างของ Facebook ได้ แล้วก็เปิดแข่งกับ Facebook เนี่ยผมการันตีว่าคุณไม่ดังเพราะว่า user ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บน Facebook user ส่วนใหญ่อยู่บน Instagram นะหมายความว่าแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยมี monopoly กับธุรกิจทั้งหมดเลย นะไม่มีใครสามารถไปแข่งกับเขาได้นะเพราะมันยากมากนะนอกจากจะไป ในอีกvertical หนึ่งนะมัน TikTok เนี้ยที่มันดังขึ้นมาเพราะว่า TikTok มันเน้นวิดีโอสั้นถูกไหมครับซึ่งไม่ใช่ strength ของ Facebook ไม่ใช่ strength ของ Instagram นะTwitter ก็ไปอีก vertical หนึ่งว่า Facebook เป็นบทความยาวๆใช่ไหม Twitter งั้นเป็นแบบทวีตสั้นมาก ก็จะเป็นอย่างนั้นไปนะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่หนึ่งของเว็บ2ก็คือเรื่อง monopoly ปัญหาที่2ของเว็บ2ก็คือเรื่องความเป็นเจ้าของข้อมูลว่าถึงแม้เราจะเป็นคน contribute content ให้กับ Instagram หรือ Facebook ก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าเจ้าของข้อมูลจริงๆคือ Facebook ว่ารูปของเราอยู่บน Instagram บทความของเราอยู่บน Facebook เขาจะเอาบทความหรือรูปเราเนี่ยลงจากเว็บไซต์ของเขาเมื่อไหร่ก็ได้นะเขาจะปิดกั้นไม่ให้เราเข้าแพลตฟอร์มของเขาเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะเอารูปของเราไปขายต่อก็ได้นะไม่แน่ใจว่าเคยอ่าน terms and condition กันหรือเปล่านะเขาเขียนไว้เลยว่ารูปทุกอย่างที่คุณอัพลงไปใน Facebook เนี่ย นอกจากจะ explicitly บอกว่าห้ามเอาไปใช้โฆษณาเนี่ยเขาสามารถเอาไปใช้ได้ทุกเมื่อเขาจะดูรูปของเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่2ของ พวกแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้ในเว็บ2ปัญหาที่3ก็คือ censorship เดี๋ยวผมเปิดข่าวอันนี้ดูดีกว่ารู้สึกว่าตลกดี นี่นะครับอันนี้คือบทความจาก The New York Times นะครับว่าInstagram เนี่ยเจ้าของเดียวกับ Facebook ถูกไหมครับก็คือ Facebook อ่านไม่ได้ด้วยนะฮะ Paywall นะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะมันต้องมีอีกสิ อ่ะ Artenga แล้วกันนะ อันนี้ฟรีหน่อยโอเคก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งที่10 ปีที่แล้วเนี่ย เขา play on the word universe นะ universe ก็คือจักรวาลใช่ไหมแล้วเขาก็ว่ามันน่าจะตลกดีนะถ้ามันมีคำว่า metaverse อยู่ แล้วเขาก็เลยใช้ account name เป็น Metaverse บน Instagram มาตั้งแต่ตอนนั้น หมายความว่าอะไร หมายความว่า เขาใช้ Metaverse ก่อนที่คำว่า Metaverse จะดังอีก แล้วก็ 10 ปีผ่านมานะครับFacebook ก็บอกว่างั้นเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Meta สิ่งแรกที่เกิดขึ้นเลยก็คือ Instagram แบน account ของผู้หญิงคนนี้ ทั้งที่ผู้หญิงคนนี้ใช้คำว่า Metaverse มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ แล้วเขาแบนเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเขาแบนเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย pretending to be someone else ทั้งที่เขาใช้คำว่า Metaverse มา10 ปีแล้วนะดังนั้นปัญหาที่ 3 ของแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยก็คือเรื่อง censorship นะว่าเขาสามารถเซ็นเซอร์คอนเทนต์ของเราได้ ซึ่งนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าเหมือน YouTube ในจีนอย่างเงี้ย YouTube ในจีนเขาจะต้องเซ็นเซอร์ วิดีโอทุกอย่างที่ พูดจาไม่ดีเกี่ยวกับประเทศจีน ก็เป็นปัญหาที่สองว่าเอออินเทอร์เน็ตมันสมควรจะเป็น open economy มันสมควรจะแบบ non censor มันสมควรจะเป็น freedom of speech หรือเปล่านะครับ อันนั้นก็คือแนวคิดอย่างหนึ่งของคนที่ทำให้เกิดคริปโตขึ้นมา ซึ่งรวมถึงซาโตชิด้วยนะครับว่า ซาโตชิเขาสร้างบิตคอยขึ้นมาทำไม ก็ อาจจะเคยได้ยินพวกเงินเฟ้อ deflationary store value อย่างนู้นอย่างนี้ แต่อย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยได้โฟกัสกันก็คือเรื่อง censorship นะครับว่าซาโตชิเขาสร้างบิตคอยขึ้นมาเพราะเขาบอกว่าการเซ็นเซอร์ที่แย่ที่สุดคือการเซ็นเซอร์ด้านการเงินนะเพราะว่าถ้าสมมุติมีรัฐบาล อยากจะแกล้งคุณไม่ได้หมายถึงรัฐบาลไทยนะหมายถึง in general ว่ารัฐบาลประเทศไหนก็ได้ สมมติรัฐบาลเป็นรัฐบาลไม่ดีอยากจะแกล้งประชาชนคนหนึ่งเนี่ย วิธีที่โหดร้ายที่สุดเลยคือ บล็อกไม่ให้เขาเข้าถึงเงินของเขาได้บล็อกไม่ให้ทุกคนทำ transaction กับประชาชนคนกับคนคนนี้ได้ หมายความว่าอะไรหมายความว่า คนคนนี้จะไปซื้อข้าวยังซื้อไม่ได้เลย เพราะเขาไม่สามารถทำธุรกรรมได้นะโดยเฉพาะถ้าธุรกรรมนั้นเป็นแบบ 100% อิเล็กทรอนิกส์นะเหมือนจีนอย่างเงี้ย จีนทำไมเขาถึงอยากทำ CBDC มากนะอันนี้เป็นด้านมืดของ CBDC ที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันว่า จีนเขาอยากทำ CBDC มากๆ เพราะว่าถ้าธุรกรรมทุกอย่างเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาเซ็นเซอร์ง่ายมาก เช่นถ้าผมอยู่ในจีนแล้วผมปากหมาใส่รัฐบาลจีนเนี่ย แล้วถ้าทุกอย่างเป็น CBDC เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมด สิ่งที่เขาทำได้ก็คือบอกว่านายธันวาห้ามใช้ CBDC อ้าวเออผมไม่ใช้ CBDC แล้วผมจะซื้อของยังไงล่ะ ก็ซื้อของไม่ได้ไง ใช่ไหมเพราะเขาต้องการจะบีบบังคับให้ผมแพ้นะเพราะฉะนั้น censorship เนี่ยก็คือเป็นด้านมืดอีกอย่างหนึ่งของเว็บ2นะไม่ว่าจะเป็น financial censorship หรือว่า freedom of speech censorship ก็แล้วแต่ ก็เลยเกิดเป็นเว็บ3ขึ้นมานะครับว่าเว็บ3บอกว่าโอเค ในเมื่อ user เป็นคน generate content อยู่แล้วนี่ทำไมไม่ให้ user เป็นเจ้าของ content เลยนะ user เป็นเจ้าของ content หมายความว่า content จะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้ แพลตฟอร์มแทบจะไม่มีค่าเลย เพราะว่ามูลค่ามันสมควรจะอยู่ในคอนเทนต์สิ ไม่ใช่อยู่บนแพลตฟอร์มนะ ซึ่งถ้าผมจะยกตัวอย่างก็คือสมมุติว่าเว็บ3เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกบทความที่ผมเคยเขียน ทุก presentation ที่ผมเคยไปพูดเนี่ย มันอยู่ในมือของผมนะ มันอยู่ใน Ethereum Wallet ของผม เพราะว่ามันเป็น NFT หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเกิดผมไม่ชอบใจ Facebook Meta เวอร์ชันเนี้ย สิ่งที่ผมทำได้ก็คือผมบอกว่าเฮ้ยงั้นผมไม่เผยแพร่บทความของผมที่นี่แล้วนะฮะผมดึง NFT ของผมออกมาจากแพลตฟอร์มนั้น แล้วก็เอาไปใส่แพลตฟอร์มที่ 2 ที่เขาสร้างขึ้นมานะซึ่งอันนี้เกิดขึ้นแล้วในโลกคริปโตนะว่ามี OpenSea ใช่ไหมครับ ที่เป็นตลาด NFT เขียนชื่อให้ดู อาจจะ OpenSea เนี่ยจริง ๆ แล้วเป็น Web2 Company ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Web3 Asset นะไม่ต้องสนใจเท่าไหร่ว่ามันคืออะไร แต่เอาเป็นว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะมันไม่ดีเพราะว่ามันเก็บ fee เยอะมากนะมันเก็บ fee 5%ก็คือทุกครั้งที่คุณทำ transaction บน OpenSea เนี่ยคุณเสีย 5% transaction fee ละให้กับOpenSea ก็เลยมีคนไปทำอีกอันหนึ่งมาเป็น Web3 platform ชื่อ LooksRare แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย LooksRare ไม่เก็บ <laughs> แล้วคนก็สามารถย้าย NFT จาก OpenSea ไป LooksRare ได้อันนี้ตัวเลขนี้ไม่ถูกต้องสักทีเดียว แต่เพราะมันมี nuance มันมีแบบ detail ที่เยอะเกินไปที่จะพูดถึงกัน แต่เอาเป็นว่านี่คือตัวอย่าง Web3 ที่ชัดมากนะครับ ถึงแม้อันนี้จะบอกว่า OpenSea คือ Web3 แต่จริงๆแล้วมันอยู่ตรงกลางระหว่าง Web 2 กับ Web3 นะครับ ก็อันนี้คือตัวอย่างนะครับก็ตัวอย่างอื่นๆก็อย่างที่เห็นนะเพราะฉะนั้น อย่างหนึ่งที่คนเขาใช้กันนะ analogy อย่างหนึ่งที่คนเขาใช้กัน ก็คือเขาบอกว่าเว็บ 1 เนี่ยคือ read อันนี้จะเคยเห็นกันมาบ้างแหละนะ เพราะเว็บ 1 เนี่ยสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือเข้าไปเพื่ออ่านข้อมูลอย่างเดียว เว็บ 2 เนี่ยคือ write นะ เพราะว่าคุณเข้าไปใน Facebook เนี่ยอ่านก็ได้ แต่ว่าเขียนก็ได้นะแต่ว่าคุณไม่ใช่ เจ้าของข้อมูลนะแล้วก็เว็บ 3 เนี่ยเขาบอกว่าเว็บ 3 เนี่ย one word for describing it ก็คือ own นะเว็บ 3 เนี่ยคุณเข้าไปเพื่อเป็นเจ้าของสิ่งที่คุณทำในเว็บนั้นๆ ก็ประมาณนี้ครับเว็บ 3ซึ่งจะเห็นว่าอันนี้คือ Messari นะครับเขาบอกว่าเว็บ 2 เนี่ยจะเห็นว่าทุกอย่างมันเป็น walled garden นะถ้าคุณใช้ Facebook อยู่เนี่ยคุณออกไปทำอย่างอื่นไม่ได้ ถ้าคุณใช้ Google อยู่คุณออกไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะ ข้อมูลที่อยู่บน Google ก็ย้ายไป LinkedIn มันก็ยากเหลือเกิน ข้อมูลที่อยู่บน Spotify ก็ยากเหลือเกินที่จะย้ายไปอยู่ใน Apple Music นะครับ แต่ถ้าเป็น Web3 เนี่ยจะเห็นว่ามันมี Blockchain Smart Contract Platform ที่เป็น baseline นะมีโปรโตคอลต่างๆที่ interact กับไอตัว smart contract อันนี้นะมีแอปที่เขียนอยู่บน DApp ได้ก็คือทุกอย่างสามารถเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคุณสามารถย้ายข้อมูลไปที่ไหนก็ได้นะก็เลยเป็น ต้นกำเนิดของ Web3 นะซึ่งก็ปัจจุบันก็มี Web3 company เยอะมากที่ พยายามจะเข้าใกล้ Web2 ให้ได้เยอะที่สุด เช่นถ้าเป็น banking ก็เปลี่ยนเป็น crypto wallet นะครับเป็น content ก็แบบ YouTube อะไรก็เปลี่ยนเป็น Steemit หรือ Rally นะครับหรือว่า web browser ก็มีเหมือนกัน ทีนี้คำถามผมก็คือ ถ้าใครที่ฟังอยู่ตรงนี้ถ้าแบบมันฟังดูดีนะ แต่ทำไมเราไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับตัวด้านขวาเลยนะอาจจะเคยได้ยิน Discord Telegram บ้าง Outgrid บ้างนะครับ แต่ว่าDiscord กับ Telegram นี่จริงๆผม put like closer to Web 2 ด้วยซ้ำนะแต่เป็นว่าโอเค classification doesn't really matter ก็คือ business ส่วนใหญ่ที่ list ว่าเป็น Web 3 ในตอนนี้เนี่ยทำไมมันไม่ดังล่ะ ถ้ามันดีกว่าคำถามง่ายๆเลยทำไมมันไม่ดังล่ะถ้ามันดีกว่า ซึ่งเป็นคำตอบที่จริงๆค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเวอร์ชันสั้นเลยก็คือมันใช้ยาก user ส่วนใหญ่เนี่ย เพราะจริงๆมันคือ trade off ถูกไหมครับว่าถ้าเราไม่ต้องการ censorship ถ้าเราไม่ต้องการ monopoly ถ้าเราต้องการเป็นเจ้าของ Data ของเราเองนะปัญหาที่ 1 2 3 ที่คุยไปเมื่อกี้สำหรับ Web 2 ถ้าเราต้องการจะแก้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยหมายความว่าเราต้องทำอะไรที่แตกต่างไปจากสิ่งที่เราเคยทำกันมานะซึ่งสิ่งที่แตกต่างเยอะที่สุดเลยก็คือ user experience ว่าการจะเข้าไปใช้ Web 3 พวกนี้เนี่ยต้องโหลด MetaMask ต้องทำ private key management คุณทำ private key หาย identity ของคุณก็หายไปด้วย ทีนี้ก็เกิดเป็น barrier of adoption ที่ใหญ่มากว่า user ไม่ได้อยากเข้ามาใช้ Web3 ขนาดนั้น เพราะว่ามันมี user experience ที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาที่ต้องแก้กันต่อไปในอนาคตครับว่าทำยังไงเราถึงจะทำให้ user เนี่ยมี experience กับการใช้ Web3 ที่ดีกว่านี้ เพราะว่าไม่งั้น user ไม่มีทางมาใช้แน่นอน ก็เลยเป็นเหตุผลที่Web3 เนี่ยยังไม่ได้โด่งดังขนาดนั้น แต่ก็เป็น interesting trend to look forward to นะครับ in the future.